อะไร
อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน
คลิปนี้สนับสนุนโดย วัตสันซันไลฟ์โปรโมชั่น หนึ่ง หลอดจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ที่วัตสันทุกสาขา
เริ่ม แกง
ไข่
ดำ
ขนมหม้อแกง
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาใหม่ ต่อไป คำต่อไป
สี
เขียว
หญิง
สีเขียวหญิง
เนตรนารี
เนตรนารีโอเค อันต่อไป
เมียว อุ๋ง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 
อุ๋ง
แมวน้ำ
แมวน้ำถูกต้องอุ๋งอุ๋ง
เป่า
เป่า
อะไรวะ
เป่า
ปี
ยักษ์
เป่าปี ยักษ์
พระอภัยมณี
เออนี่เว้นแปลกๆเหมือนเป็นลูกครึ่งเลยพระอภัยมณี
เอ่อ ปั้น
ปั้น
เหนียว
เหนียว
สี
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมัน อันต่อไป
โอ้โห
เป็น
เป็น
อะไรวะคู่
ลีลาด
ลีลาดเก่งมาก
อุ้ย
พ่อ
มด
แว่น
พ่อมดแว่น
หนัง อะไร
อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน
แฮร์รี่พอตเตอร์ผู้อุลตร้าแมนอ้าวต่อ
แว่นมาอุลตร้าแมนเลย
โอ้โห
เมน
เลือด
ผ้าอนามัย
ประจำเดือน อันต่อไป หมดเวลา โอเค ได้อยู่บ้างครับได้อยู่บ้าง
ผิดเหมือนกันนะ
เจ็บคอเลย
ใช่ เอาให้มั่นใจ
อันนี้คือการสื่อสารที่บอกว่ามันคิดเยอะเลยนะ แล้วคนแรกจั่วไปทางหนึ่งคนที่สองไม่ตามด้วยไปอีกทางหนึ่งแต่เขาได้ไปทั้งหมด ห้าคำคูณสองเท่ากับสิบบวกเก่าอีกสิบเก้านะครับนำไปก่อนยี่สิบเก้าคะแนน